อ่ะ มาครับทีมครับ สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างนะครับ ยังอยู่กับเจ้าสมิธโตโมนะครับ อ่า มาดูเถ้าแก่ตักให้สิบล้อหน่อย ว่าจะใช้เวลา กี่นาทีครับ โอ้ ลอกหน้าดินครับ วิ่งอยู่สามคันครับ <coughs> มาดู เจ้าโม่ครับว่า จะเร็วขนาดไหนครับ โอ้ ต่อแกนี่ตัก ฟืดฟาดฟืดฟาดเลยครับ เป็นงานเหมาครับ เทใกล้ๆครับ โอ้ มันจะลอกเป็นนาลอกเป็นนาเดียวครับ โอ้ จับโยนจับโยนเลยครับ อืม วันนี้ก็ได้คนขับรถไถไหมครับก็เป็น ลูกชายเท่าแก่ครับเพิ่งมาจากอุบล มาทำธุระสองวัน ก็จะได้กลับ ไปทำงานต่อครับ โอ้ เนี่ยใช้เวลาอยู่ที่สองนาทีนะครับ นะ นี่ อ่ะเดี๋ยว ผมจะขึ้นไปกับ หกล้อครับ ไปดูที่เทครับ โอ้ ฟุตฟาดแท้ อืม นะ เลี้ยวซิ่งครับ โอ้ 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 พอแล้ว โอ้จัดหนักเลยครับ เออ ไป โอ้ อ่ะ เราจะลงไปข้างล่างก่อนครับ โอ้ ครับเป็นตักที่สามแล้ว โอ้ตักที่สี่ครับ ตักที่ห้านะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะขึ้นล้อเลยครับ ฮัลโหล อ่า ไอ้ จะไปที่เทครับ เหยียบน้อย
เหยียบจนเครื่องร้อนจนไม่ดูอ่ะ
เอ้ย
ไหนเร่งเอาลมก็เติมนึงแล้ว
ยังไม่ทำหรอ
แกยังไม่เปลี่ยนให้เลยแกหาซื้อไม่มี
บอก
หาหายาก
เอามา ให้เสร็จงานนี้ก่อน
แพงด้วยเลยเขาว่า ไม่รู้จะแก้ยังไงให้มันบรรเทาได้ก่อน ผมก็ผมก็ไม่ค่อยรู้ด้วยเลย
เบิกน้ำมันได้ยังไง
ผมรู้จัดแล้ว เปลืองน้ำมันเท่าเนาะ
เรื่อง
นี่เมื่อวานสองถังวันนี้ถังหนึ่ง เมื่อเช้าเมื่อเช้าเต็มนี่เลย
ได้กี่เที่ยวแล้วล่ะ
ยี่สิบยี่สิบหก โอเค
ได้อยู่วันนี้สี่สิบเที่ยว
สองชั้นก็จะโอเค
น่าจะสองชั้นแหละมันต้องมันต้อง
พรุ่งนี้เลย โอเคเขาบอกว่าพรุ่งนี้ก็มาคนอีก
นั่นแหละพรุ่งนี้น่าจะ วันนี้ได้อยู่ประมาณสี่สิบ
เมื่อวานได้สิบเองมามาเก็บ
นี่เมื่อวานกับ
ได้คนละ
มาบ่ายสามแล้วเนาะ
แบบ
แล้วยังย้ายรถอีก โอ้ ว้า
อ๋อจะหมดหรือไม่เอ่ย
เฮ้ย
เกือบหมดแล้ว
แต่ชันกว่านี้อีกนิดนึงก็เรียบร้อยแล้ว
ไอ้ชันไม่ว่าแล้วพี่มันไปหมดแรงตรงตรงมันเละๆเมื่อกี้เลย
เออ
เหมือนมันแรงอยู่นะคันนี้แต่เฟืองมันเร็วเฉยเนาะ
แรง มันต้อง
ตัวขนาดเฟืองเร็วมันยังไปได้เลย
ใช่
อาจารย์ก็มาถามมันแรงโอ้โห
ใช่
อาศัย
เออ
แรงอยู่นะเจ้าเห็นยังไงนี่
ใช่อะ ไปไหนวะ
มันไปสอบไอ้กศนหรือเปล่า
อ๋อ
สาวกศนสวยเลย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็มา
มาเลย
มาแล้วบ่
เห็นมันขับรถกลับบ้านแล้ว
ไอ้ยะ
มึงให้เขาหยุดน้อย
อืม
เขาก็มาจากนู่นเลย
ไอ้ลูกชายเขาขับรถไถอยู่
เออนั่นแหละให้เขาหยุดน้อยเสียใจนะ
เออ เนี่ยก็จะถึงที่เทแล้วครับ
เออชั้นสองเรื่อง แกซื้อหมดเลยนะนี่ที่ดินตรงนี้
ไหน
ที่ล็อกๆที่ว่างๆอยู่อะที่เรียกก็ยังไม่ได้ทุกวันนี้นะของแกหมดแล้วนะ
อ๋อ เหรอ
มาแล้ว ก็ยังว่าอยู่นาตะเมาไหนที่ว่างๆตรงนี้นะ
อ๋อ
ที่เรียกตะเมาเขาว่าก็ไม่ขายพอก็ถมดินขังตรงนั้นไว้ก็จบตัวเนาะ
จบแล้ว
โอเคชากันไปไหน
ไม่เห็นเอาเนี่ย อ่ะ
หมดผลทำไมเลย
อ๋อ ไปเลยเทชั้นที่สองแล้วนี่
สองชั้นเลย
อืม เพราะว่าตัวนี้เราก็เทสองชั้นเหมือนกัน อ่ะสมม่วงครับ อ๋อ โอ้ลูกชายเท่าแก่ครับนี่ครับรถไถครับ โอ้เสียหนุ่มเสียหนุ่ม เออ โอ้เด็ก เด็กโบกรถนี่
ครับครับ
เออ
ถามเขาว่าอะไรเขาไม่บอกเขาชี้มือเฉย
เออ ชี้อย่างเดียว
เนี่ย ลงหมดแล้ว รอลงหมด
เออเดี๋ยวลงก่อนนะ เออ เออ โอ้ ไม่มีเวลาพักบ่นี่ เนี่ยเป็นลูกชายเท่าแก่ครับ โอ้ ไปถามมันกลับเมื่อใด กลับเมื่อใดนี่ กลับเมื่อใด
ก็อะไรรถก้อนกำลังสั่งเกียร์มา
เอาเป็นอย่างเกียร์พัง
เกียร์พัง
โอ้ย รู้จักมือ
แต่เกียร์มาหอดมาได้ก็ไปมาแล้ว
อ๋อ
แต่มาหอดมาอื่นกับไหนไปมือฮื้อยำเต่า มืออื่นยำบายไหนมาหอดอยู่สั่งกำลังสั่งมา
บอก ไม่ใช่
ไอ้ไปไปไอ้นั่นไปรับไอ้วุฒิกศนเขา
ไม่ใช่ อ๋อ แล้วอบตได้ไปบ่
ไป
อบต
อบต ผมหัวเราเห็นลาเราอยู่ทั้งไรกลับมาไหนบ่
ไปเย่ไป
เย่บ่หูกันเด้อ
เอาเขาว่าสิไปอยู่
เกี่ยวงานเฮ็ดมีงานเกี่ยวหลาย
เอ๊ะไปอยู่นั่นจะได้สองคน มันสิม่วนบ่
โอ้ยสาวหลายอยู่นั่น
นาน อ่ะ นะครับเป็นลูกชายเท่าแก่ครับ ก็ ตอนนี้ก็ ก็ทำงานอยู่อุบลครับ เอาดันเนี่ย เออ โอเคครับผม เดี๋ยวเราก็จะเทชั้นที่สอง นะครับ อันนี้ก็จะทำทางไอ้ทำทางให้หกล้อสิบล้อขึ้นชั้นที่สองครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ